ย้ำกันอีกครั้งนะคะ ดีเดย์วันที่ 20 พฤษภาคมนี้ เราชนะม.33 เรารักกัน เริ่มโอนเงินเยียวยาเข้าแอปเป่าตัง คลังเตรียมโอนเงินเยียวยาเราชนะและม.33 เรารักกัน ดีเดย์วันที่ 20 พฤษภาคม เข้าแอปเป่าตัง 2 งวดรวม 2,000 บาทค่ะ หากท่านไม่อยากพลาดข่าวสารสำคัญต่างๆ โปรดกดติดตามช่อง NR New ยิ่งฟังยิ่งรู้ยิ่งดูยิ่งได้ ขอบคุณมากค่ะ เกาะติดมาตรการเยียวยาผลกระทบจากโควิดระลอกที่ 3 ซึ่งมติคณะรัฐมนตรีที่ผ่านมาได้อนุมัติงบวงเงิน 85,500 ล้านบาทผ่านโครงการ คือโครงการเราชนะวงเงิน 67,000 ล้านบาท ครอบคลุมประชาชนผู้เคยได้สิทธิ์เดิม 32.9 ล้านคน และโครงการม.33 เรารักกัน วงเงิน 18,500 ล้านบาท จำนวน 9.27 ล้านคน โดยแบ่งจ่าย 2 สัปดาห์ สัปดาห์ละ 1,000 บาท รวมรายละ 2,000 บาท โดยโอนผ่านแอปเป่าตัง สามารถใช้จ่ายได้จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2564 กลุ่มแอปพลิเคชันเป๋าตังจะได้รับเงินเยียวยาโอนเข้าวันพฤหัสบดี งวดแรก วันพฤหัสบดีที่ 20 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 จำนวน 1,000 บาท งวดที่ 2 วันพฤหัสบดีที่ 27 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 จำนวน 1,000 บาท กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และกลุ่มบัตรประชาชน ทั้งสองกลุ่มจะได้รับโอนวันศุกร์ งวดแรก วันศุกร์ที่ 21 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 จำนวน 1,000 บาท งวดที่ 2 วันศุกร์ที่ 28 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 จำนวน 1,000 บาท ม.33 เรารักกัน รับโอนเงินผ่านแอปเป่าตังวันจันทร์ งวดแรก วันจันทร์ที่ 24 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 โอนเข้าแอปเป่าตังจำนวน 1,000 บาท งวดที่ 2 วันจันทร์ที่ 31 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 โอนเข้าแอปเป่าตังจำนวน 1,000 บาท นอกจากนี้รัฐบาลก็ยังเตรียมดำเนินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงกรกฎาคมถึงธันวาคม พ.ศ. 2564 อีก 4 มาตรการ ได้แก่ คนละครึ่งเฟส 3 โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้ผู้ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ เป็นเวลา 6 เดือน และโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ ซึ่งทั้ง 4 โครงการดังกล่าว ประชาชนจะสามารถเข้าร่วมได้เพียง 1 คนต่อ 1 โครงการเท่านั้น สำหรับข่าวอัปเดตในคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ